อ่อน
หายใจออกทางปากนะคะจะได้ไม่เหนื่อย
อุ้ยได้กำลังใจได้กำลังใจ
เราจะต้อง
อุ้ยเบิ่งเหงื่อดูค่ะเบิ่งเหงื่อยายดูค่ะทุกคน
ยกขึ้น
ยกแขนยกแขน
หัวไหล่นะคะ ขยับอยู่
ค่ะ
ใช้เวลานะคะไม่ใช่เดือนเดียว10 โลนะคะทำไม่ได้
บ้านภูพานเฮา ดังไปทั่วประเทศแล้วนะคะ
5 โล10 โล
แอวอ่อน
หายใจออกทางปากนะคะจะได้ไม่เหนื่อยเหมือนเพลงไม่มันหรือเปล่าเนี่ยทำไมหายกันไปหมด
ๆวู้
เพลงมันไหม
มันค่ะ
อีกนิด มา ขาเหมือนเดิมแขน
แอวอ่อน
หายใจออกทางปากนะคะจะได้ไม่เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย ร้อนร้อน อีกนิด
ๆอ้าวโย
อีกหน่อย
โย อุ้ยได้กำลังใจได้กำลังใจ
เราจะต้อง
อุ้ยเบิ่งเหงื่อดูค่ะเบิ่งเหงื่อยายดูค่ะทุกคน วู้ วู้ มีท่านผู้ชมเข้ามา 2,000 คนนะคะ ออกกำลังกายค่ะเย็นๆนะคะนิดจิตแจ่มใสค่ะ
ขยับไป
วู้ วู้วู้
ขยับไป
วู้ วู้
อีกนิด
ค่ะนิดๆหน่อยๆสวัสดีค่ะแล้วไปเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแล้วไปเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า ฮู้ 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 ฮู้
ขาไปได้ อีกหน่อย
จ้า
สู้เขา
สวย สวยทั่วโลกคุณเด้อค่ะนี่เด้อเห็นว่าต่างประเทศคุณเด้อค่ะเนี่ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะ อีกหนึ่งเซต ขยับอยู่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เอียง
อ่ะโซ่โซ่ ทุกคนโซ่โซ่สู้ขาสู้ขาวู้
5 4 3 2 1ขา เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะแล้วไปเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า ฮู้ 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 ฮู้
ขาไปได้ ทำไมชอบดูโค้ชเต้นจังเลย
ชอบดูค่ะทำด้วยค่ะ
ไม่ชอบออกจากบอดี้
ขยับนะคะขยับร่างกายนะ
มือนะคะ สลับข้างนะคะ ขาไปได้
แข็งแรงค่ะ ทุกคนจ๋า เชิญนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ
อย่าหยุด25 นาทีเอง ขยับไป
โอ้โอ้โย โย
อีกหน่อย
โย โย โย
200 กว่าท่านนะคะที่อยู่ด้วยกัน
โย โย โย
น่ารักที่สุด นะคะ เพลงมันไหมคะ
เอาคือสิเมื่อไว้แท้
ขยับอยู่
ฮะ
ขยับอีกนิด
เนไปเหี่ยว วู้ วู้ มีท่านผู้ชมเข้ามา 2,000 คนนะคะ ออกกำลังกายค่ะเย็นๆนะคะน้ำจ้า
อีกนิด
โอ้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ช
ก็วันนี้นะคะในเรื่องของ
ม
sport bra มีการเปลี่ยนแปลงผอมลง5
3,000 คนแล้วนะคะ โอ้โหดังไปทั่ว อ้าวยายรับสู้
ขอไลค์หัวใจรัวๆหน่อยค่ะระหว่างพักนะคะ มา
ๆสู้ๆค่ะหนูค่ะ
ขอบคุณนะคะหัวใจ
สู้ เหี่ยวข้างหลัง
เหงื่อเยอะมาก
ค่ะเหงื่อเยอะมากเลยค่ะ ได้เหงื่อได้กำ
ยิ้ม
แอวอ่อนๆ
หายใจออกทางปากนะคะจะได้ไม่เหนื่อย
นิดจิตแจ่มใสค่ะ
ขยับไป ขยับไป อีกนิด
ค่ะนิดๆหน่อยๆจันทร์พุธศุกร์อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่
อย่าหยุดทันทีนะคะ
หน้าอำเภอนะคะ
หายใจลึกๆ อย่าหยุด25 นาทีเอง ขยับไป
ค่ะ บ้านภูพานเรานะจ๊ะเชิญทุกคนนะคะ
มีน้ำจิบน้ำเหมือนเดิมค่ะ ช่วงเบรกกินน้ำได้ขยับไว้
แข็งแรงค่ะ ทุกคนจ๋า เชิญนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ
ดาวนะคะ อีกหนึ่งเซตขยับอยู่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
นะคะถึงจะจบนะคะ เดี๋ยวรอพัก
อย่าหยุดนะคะอย่าหยุดค่ะ อย่าหยุด เหงื่อข้างหลัง
เหงื่อเยอะมาก
ค่ะเหงื่อเยอะมากเลยค่ะ ได้เหงื่อได้กำลัง อ้าวยายรับสู้
ขอไลค์หัวใจรัวๆหน่อยค่ะระหว่างพักนะคะ มา
ๆสู้ๆค่ะหนูค่ะ
ขอบคุณนะคะหัวใจ
สู้ จ้ามาออกกำลังกายกันนะจ๊ะทุกคน
งอเข่าได้เล็กน้อยนะคะ เหมือนเพลงไม่มันหรือเปล่าเนี่ยทำไมหายกันไปหมด เพลงมันไหม
มันค่ะแข็งแรงค่ะ ทุกคนจ๋า เชิญนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ โอ้โอ้โยโย
อีกหน่อย
โย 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 โย
200 กว่าท่านนะคะยังอยู่ด้วยกัน
โย โย
น่ารักที่สุด
วู้ วู้ มีท่านผู้ชมเข้ามา 2,000 คนนะคะ ออกกำลังกายค่ะเย็นๆนะคะนิดจิตแจ่มใสค่ะ
ขยับไป ขยับไป อีกนิด
ค่ะนิดๆหน่อยๆ
เหนื่อยบอกไม่เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
อีกนิด
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยหนกๆค่ะ ทั่วโลกคุณเด้อค่ะนี่เด้อเห็นว่าต่างประเทศคุณเด้อค่ะเนี่ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบค่ะ
นะคะถึงจะจบนะคะ เดี๋ยวลองพัก
อย่าหยุดนะคะอย่าหยุดค่ะ อย่าหยุด
ยิ้ม
แอวอ่อนๆ
หายใจออกทางปากนะคะจะได้ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ถึงจะจบนะคะ เดี๋ยวลองพัก
อย่าหยุดนะคะอย่าหยุดค่ะ อย่าหยุด
5 4 3 2 1ขา เหมือนเดิม
แข็งแรงค่ะ ทุกคนจ๋า เชิญนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ
เพลงมันไหมคะ
มันค่ะมัน
พิมพ์มาหน่อย คุณกิ๊บเก๋ เหนื่อยบอกไม่เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
อีกนิด
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยหนกๆค่ะ
ทำไมชอบดูโค้ชเต้นจังเลย
ชอบดูค่ะทำด้วยค่ะ
ไม่ชอบออกอะบอดี้
ขยับนะคะขยับร่างกายนะแข็งแรงค่ะ ทุกคนจ๋า เชิญนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ
อย่าหยุด 25 นาทีเอง ขยับไป
จันทร์พุธศุกร์อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่หน้าอำเภอนะคะ
หายใจลึก
โอ้ โอ้ โย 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 โย
ๆน่ารักที่สุด
เออ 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 น้ำจ้า โอ้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ในเรื่องของ sport bra
3,000 คนแล้วนะคะ โอ้โห ดังไปทั่ว
นะคะ อีกหนึ่งเซตขยับอยู่
โอ้ย สวัสดีค่ะ แข็งแรงค่ะ ทุกคนจ๋า เชิญนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ
นะคะ อีกหนึ่งเซตขยับอยู่
โอ้ย สวัสดีค่ะ ได้กำลังใจแล้วค่ะ มีพลังต่อสู้ค่ะ วู้ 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 แอวอ่อนๆ